ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราไปดูที่ลอยกระทงนะคะ นอกจากไปดูที่ลอยกระทงแล้วเราก็มาสักการะบูชาเทพเจ้า หรือว่าพระพุทธรูปต่างๆนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปที่ไปสักการะก็จะเป็นหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นก็จะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระฝ่ายกรรมฐานนะคะ เป็นผู้ที่ใช้วิธีการปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิและเดินธุดงควัตร เวลาที่ท่านพักอาศัยก็จะอยู่ห่างจากชุมชนหรือหมู่บ้านพอสมควรนะคะ ตามบันทึกก็จะใช้คำว่าพุทโธเป็นตัวกำหนดจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็องค์ที่สองก็จะเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดประวัติก็จะกล่าวไว้ว่าท่านจะมีดวงแก้วเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของท่าน แล้วก็มีพญาช้างสารช่วยปกป้องท่านเวลาที่เกิดภัยอันตราย แล้วก็มีส่วนช่วยให้ชาวประมงไม่อดตายจากการอดน้ำนะคะ โดยสามารถทำให้น้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืดสามารถดื่มกินได้ แล้วก็อันประวัติที่ยิ่งใหญ่ก็คือช่วยแปลอักษรให้กับศัตรูผู้ที่มาท้าชิงเกี่ยวกับการแปลภาษาบาลีในสมัยพุทธกาลนะคะ ในการที่จะมายึดครองบ้านเมืองของเราโดยใช้การความรู้เรื่องการภาษาด้านทางพระพุทธศาสนา ก็คือหลวงปู่ทวดนั่นเอง แล้วก็สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีก็จะเป็นพระผู้ที่มีอายุยืนถึงห้าแผ่นดิน ได้ให้คำสอนกับพระเณร และก็คนทั่วไป ฆราวาส แล้วก็ดำรงตำแหน่งพระสังฆราชวัดระฆังด้วย แล้วก็นอกจากนี้ก็บทสวดหรือว่าบทที่เราเป็นคาถาที่สำคัญก็จะเป็นคาถาชินบัญชรที่เราได้ใช้ในการภาวนาหรือว่าสวดเพื่อให้จิตใจสงบ ก็มีหลายท่านที่ใช้คาถาชินบัญชรนะคะ ก็จะมีส่งผลดีกับผู้ที่ใช้คาถานี้ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นคล้ายๆกับองค์รูปท่านจะเป็นยักษ์นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ปกปักรักษาผู้ที่ทำกรรมดี แล้วก็ช่วยปราบปรามสิ่งที่ไม่ดี ให้อยู่ในระเบียบ ไม่มารบกวนมนุษย์ อาทิเช่น ภูตผีปีศาจเป็นต้น แล้วก็มีผู้เล่าว่าเวลาที่ท่านสวมองค์หรือว่าใส่ชุดสีขาวก็จะขึ้นมาช่วยเหลือมวลมนุษย์ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงเข้ม ก็จะมาในมาดของการปราบปรามสิ่งชั่วร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเป็นต้น แล้วก็สมัยก่อนได้นำรูปท้าวเวสสุวรรณมาแขวนไว้ที่เปลเด็กที่ คลอดใหม่ๆ เพื่อเป็นการปกปักรักษาสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นต้น แล้วก็องค์พระราหู พระราหูนี่ก็สักการะด้วยของดำนะคะ แล้วก็พระราหูจะกลืนกินพระอาทิตย์จะเรียกว่าสุริยคราส ถ้ากลืนกินพระจันทร์ตอนกลางคืนก็จะเรียกว่าจันทคราส จะยอมคายเมื่อตอนที่ส่งเสียงดัง ร้องตีฆ้องร้องป่าว ซึ่งสมัยก่อนแอดมินก็เคยได้เล่นกับพ่อแม่ปู่ย่าตาทวด โดยการเคาะหม้อเคาะไหให้มีเสียงดัง จะได้พระราหูจะได้คายพระจันทร์ออกประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นคติความเชื่อ หรือว่าสิ่งที่เล่าต่อกันมา ถ้าท่านใดที่เคยได้ทำก็คงจะนึกภาพออก ถ้าท่านใดที่เกิดไม่ทันก็อาจจะไม่เข้าใจความหมาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนแอดมินก็จะชอบในแนวนี้ในเรื่องความเชื่อก็จะไม่ทิ้งความเชื่อเดิม แต่ก็จะไม่ได้แบบงมงายจนขาดสติ แต่ก็ไม่ลบหลู่ในสิ่งที่ทำมาปฏิบัติกันมานะคะ ก็มาวัดทุกครั้งก็จะตบท้ายด้วยการต่อไฟเติมไฟให้ตัวเองก็จะจุดตะเกียงด้วยน้ำมันนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ